ทุกคนมาเบิ่ง ดำเอานมให้ลูกนะทุกคนนี่ มานี่เนาะ ค่ะทุกคนมาเบิ่งน้ำกันเนาะ กินข้าวอิ่มกับพากันนอนพักผ่อนจ้ะแต่ละตัวจ้านี่ สบายดีเด้อทุกคน นี่ นางขาวแม่ม่านทุกคน ม่านใด หม้อเลยเนาะบางทีสุดๆท้องเฮ็ดเอเพอยู่ ท้องเฮ็ดเอเพ อยู่ อ้อมๆก็สิทางหญ้าเนาะอยากมียุงมีหยังเนาะ ยามเช้าก็สิเอาน้ำหดแถวนี้ให้มันซุ่ม พอได้ยามแลงเพิ่นนอนสำบาย นี่ แม่ขาวถึงยังบ่ทันเกิดเด้อทุกคน บ่ทันเกิดลูกนี่ แมวมานำอีกว่า มายังลูกเอ้ย มาดักลูกไก่บ่ได้เนาะทุกคนเนาะนี่ ได้ยินเสียงแมวเพิ่นก็ลุกโลดเนาะแม่ลูกอ่อนนะ โอ้ยเท้านี่ หนาวหนาวบ่ลูกหึ เท้าซ้ายโทนหนาวบ่ หนาวบ่ดำดำดำ นี่ลูก ยุ่งครบ ยุ่งก็บ่ครบหรอกเนาะลูกหมูนี่ ประมาณนี้นะทุกคนเอานมลูกให้ลูกกินเสร็จแล้วก็ พลิกค่ะพักผ่อน นะ ประมาณนี้นะเบิ่ง รอบๆท้ายยางรอบๆจุ๊บนี่ เนาะ นั่นอาสุเท อาสุเทอาสุเทอยากเมื่อแล้วทุกคน นี่ ประมาณนี้นะ นะ เทอยากเมื่อแล้ว อ้าวทุกคนเอาแค่นี้ก่อนนะคะมาเบิ่ง <laughs> ได้ยินเสียงแมวได้ หมูได้ยินเสียงแมวก็ตื่นบาดนี้ ได้หูไล่ตาเลยนะทุกคนนะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ อันเด็ดเด็ดมา นี่ดิแมวมานำอีกนะ ยังสม สมหิวเขาเลย หิวเขาสมมา หิวเขาแม่เอ้ย โอ้ผุนไปอยู่ผุนเลยตัวน่ะ หมูนี่มักอากาศ สิประมาณนี้อากาศเย็นเนาะมื้อนี้อากาศดีเนาะลมบ่อยๆเนาะยามเช้าอากาศยามเช้านั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเหี่ยวนะตัวนั้นโอ้ย ไปเหี่ยวไปเหี่ยว นี่ นี่จ้ะทุกคน อืม เลี้ยงเกือกบ่มีหยังหลาย อืม เด็ดเด็ด เอานมให้ลูกเอานมให้ลูก พอได้ซูซี่ก็แม่นได้กินเนาะ แม่ให้กินข้าวหนึ่งแล้วก็ให้มานอนต่อ ตีบางตีหยอกกันหยอกกัน หยอกกันแล้วก็ไปจุ่มกันนอนทางนั้นเนาะก่อน บอกสีดำอยากนอนได้บาทนี้ สีดำอยากนอน หยอกกันเนาะพวกนี้ พวกนี้หยอกกันเฮฮา มาแต่เหี่ยวมาแต่เหี่ยวเลยจุ้ยเอ้ย มาแต่เหี่ยวแล้วก็อยากหยอกโม่อยากหยอกพ่อเฒ่าเนาะ อยากหยอกพ่อเนาะ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ดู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  ดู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  ดูดีดูดีดูดี ไอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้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  แมวอีกแล้ว แมวกับพุ่น แมวคอย ใหญ่กว่าตัวหมูอีกเนาะ แมว แมว พังเลยทุกคนทางห้องเสียงแมวนี่ แมว แมว สิบเท่าเจ้าร้อยเท่าแมวจังซ้ำเจ้าหมูเอ้ย พุ่นทุกคน มาเห็ดหยังระบาดนี่ โอ้ โอ้โธ่ พุ่นแมวได้อนี่แมวเด้อทุกคนเด้อเบิ่งเด้อ ไม่ล่ำน้อยๆอีกนั่งกระไตเท้ากระไตทุกคนเบิ่งติ หาหนูแถวนี้ ยังอยากไตคือเขาอีก เทอยากไตคือเขาอีกทุกคนเบิ่งติ เพิ่นเทก็ได้เห็นแมวเห็นแมวไตเพิ่นเพิ่นก็อยากไตคือเขา เจ้าบ่ได้เจ้าหันน้ำหนักบ่ได้ดอกลูกมันแนวไตเว้ย เห็นแมวไตเพิ่นก็อยากไปไตคือแมวหือ แสดงกายสิทธิ์คือแมวบ่ได้ได้ลูกนี่แมว หือ สิว่าบ่ พุ่นพุ่นลูกชายข่อย พุ่น <laughs> แอว ลูกมันอยากกินนมแม่อีเลย แอว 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 พุ่นพุ่นทุกคนบุกตีบุกตีบุกตี มานอนเกือกเอาเสาะยังอยู่แถวนี้มาดักลูกไก่ข่อยและข่อยหูฮะ เจ้าสิมาดักลูกไก่ข่อยและข่อยหูนะ อีนะลูกไก่นี้เด้อ ลูกนี้เด้อแมวมาดักจะเลยเด้อ อย่าหาว่าบ่เตือนเด้อ อย่าหาว่าบ่เตือนเดี๋ยวเอ้า โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสุดเทมานำแถวนี้โอ้ย นี่นี่ นี่นี่นี่เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งหมูหน่อยนี่นะ นี่นี่นี่หมูหน่อยเฮ็ดยังนี่ หมูน้อยหมูน้อย อุ้ยอุ้ยมันสิถือตาเด้อ พากันนอนหยอกกันทุกคน โอ้โมงนี้แม่นให้ลูกนอนเนาะ กินนมแล้วประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้ลูกนอนทุกคนเอาสูตรหมูเด้อ เอาสูตรหมูแหละเลี้ยงลูกเนาะ เลี้ยงลูกคนลูกหมูก็คือกันนั่นแล้ว ให้ลูกนอนเนาะโอ้ยตัวนี้บ้านอิ่ม มาเล่มกินน้ำเขาอีกทุกคนนี่นี่นี่ มาเล่มกินน้ำปากเขาเถอะอ้วน ถ้าอ้วนกินบ่อิ่ม มาเล่มกินน้ำเขาทุกคน เบิ่งที่เพิ่นบ่อิ่มนะ บ่อิ่มแล้วก็มาเล่มกินน้ำเขาพุ่นเบิ่งแม่เบิ่งแม่ จิ นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนทุกคนเบิ่งที่นอนพักผ่อนเป็นตาเพงเทะ แม่ก็นอนเสวยสุขเนาะแม่นี่เนาะ แม่นอนเสวยสุขอยู่เนาะ แม่ แม่นอนเสวยสุขอยู่เออเกย เฮ้ยจะเทอยากเว้าน้ำอีก เงี้ยวเงี้ยวเออเกย ทุกคน นะ อ้าวทุกคนขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขเด้อบ๊ายบาย